กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้ครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับหลากหลายรายการครับพี่ๆสนใจรายการใดครับ สอบถามได้ครับพี่ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งครับ หรือโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆหากสนใจสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ทุกรายการเลยนะครับพี่นะ อ่านะครับเดี๋ยวนี้นี่เรามาพบกันนะพี่นะในชุดเบญจภาคีครับในยามเย็นๆนะพี่ นะครับผมสนใจนะครับรีบทักรีบโทรนะพี่นะจำเบอร์จะมีพีให้ดีครับพี่ อ่านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพี่รายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่มีคราบกุคราบเก่าครับพี่องค์นี้นี่ นะครับ นะครับพิมพ์ลึกคมชัดสวยเลยพี่นะครับพิมพ์ลึกคมชัดสวยเลยนี่ดูดิ <coughs> นะครับรายการที่หนึ่งวันนี้ครับพี่นี่ นะครับเนื้อหาเก้าถึงยุคเลยพี่นะครับเนื้อหาเก้าถึงยุคแห้งๆเลยพี่ นะครับเนี่ยสุพิมพ์สวยคมชัดครับพี่ดูเลยเนื้อหานะครับความเก่าความเดิมครับพี่อ่า นี่ครับพี่ลองดูนะ รายการที่หนึ่งครับ <coughs> ต่อไปครับพี่รายการที่สองครับ รายการที่สองครับพี่นี่โอ้โหเนื้อหาเป็นไงพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหานี่องค์ที่สองครับพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหานี่จัดจ้านมากพี่นะครับเนื้อหานี่จัดจ้านเลยพี่ดูดิ นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพี่ดูดิ นะครับนี่ด้านล่างนี่ดูดิ นี่พี่นะครับสวยๆคมๆพี่สวยๆคมๆเลย อ่านี่ดูดิ นี่ครับพี่รายการที่สองครับ ด้านหลังครับพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะพี่นะเนื้อหามวลสารชัดเจนครับพี่ นะครับมีความเก่าเลยพี่คราบกุคราบเก่าครับเดิมๆครับพี่ อ่า รายการที่สองครับพี่ นี่ครับพี่เนื้อหาครับนี่ อ่าเนื้อหาครับพี่องค์ที่สองครับ ต่อไปครับพี่องค์ที่สามครับ <coughs> นี่พี่นะครับองค์ที่สามนี่ดูดิ นี่ครับพี่รายการที่สามครับพี่ นะครับนี่มีเส้นเส้น นะครับใต้องค์นะครับคมๆเลยพี่ นะครับเส้นใต้องค์พระนี่คมๆเลยพี่ดูดิเนื้อหานี่ อ่าดูนี่ นี่ดูดิ นะครับความเก่านี่ดูดิ อ่านะครับผมนี่องค์ที่สามครับพี่องค์ที่สามครับสมเด็จ องค์นี้พี่นะครับสวยเลยพี่นะครับสวยเลยดูดิ นี่ครับองค์ที่สามครับพี่องค์ที่สามนะ ต่อไปครับพี่องค์ที่สี่ครับนี่รายการที่สี่ครับนี่ นะครับพระสมเด็จรายการที่สี่พี่นะครับองค์นี้ออกสีขาวๆพี่ นะครับออกสีขาวๆนะพี่นะแล้วก็มีคราบดำๆนะพี่ นะครับแตกลายงาสวยๆครับพี่อ่า แตกลายงาสวยๆครับพี่เม็ดผงมวลสารนี่ดูดิ นี่ครับพี่เนื้อหาครับผมพระสมเด็จครับพี่ นะครับนู่นรายการที่สี่ครับพี่ นี่ครับพี่เนื้อหาครับด้านหลังครับพี่นี่ รายการที่สี่ครับผม <coughs> ต่อไปครับพี่ต่อไปรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระนะครับเป็นพระเนื้อดินครับพี่พระนางพญาครับพี่องค์นี้สวยจัดในเม็ดกรวดดูดิ นะครับเม็ดกรวดนี่ดูดิเต็มเต็มเลยพี่นะครับพี่ นะครับนี่เส้นล่างนี่พี่อมคมนะครับนี่สองเนื้อหาพี่นะครับนี่ นะครับเนื้อหานี่มีความแกร่งเลยพี่ นะครับมีความแกร่งดูดิ นะครับนี่เม็ดกรวดเม็ดทรายนี่พี่เพียบ นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายเพียบ อ่านี่ครับพี่ รายการที่ห้าครับ นี่ครับพี่รายการที่ห้าครับองค์นี้ครับ นี่ครับนางพญาพี่ลองดูนะ นะครับสวยเลยพี่พิมพ์ลึกคมชัดครับรายการที่ห้า ต่อไปครับพี่รายการที่หกครับ นะครับรายการที่หกครับพี่ดูนี่ความเก่าเนี่ยดูคราบอะไรเนี่ยพี่ นะครับดูคราบอะไรเนี่ยพี่นี่นี่ครับพี่ด้านหลังครับ นะครับผมนี่รายการที่หกพี่ นะครับเนื้อหานี่ดูดิพี่ส่องไปนี่มีความหนึบนุ่มเลยพี่นะครับมีความหนึบนุ่มเลยพี่ดูขอบซุ้ม นะครับพื้นหลังนี่ดูดิเก่าเกอะเลยพี่นะครับเก่าเกอะเลยนะดูเนื้อหาพี่ นะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยพี่ดูดิ นี่ครับผมนี่ นี่ครับพี่องค์ที่หกครับรายการที่หกครับผม ต่อไปครับพี่รายการที่เจ็ดครับ นะครับรายการที่เจ็ดครับเป็นพระ นะครับนี่องค์นี้พี่ นะครับคาบเก่าเนี่ยเดิมๆเลยพี่นะครับเป็นฐานแซมบางขุนพรหมไหมพี่ดูดิเส้นเนี่ย นะครับ นี่พี่นะครับ เป็นฐานแซมบางขุนพรหมนะพี่นะครับนี่ดูเนื้อหาดิพี่ นะครับมาวันนี้ก็ นะครับเอาสัก นี่นะพี่นะอ่านะครับนี่เอาแบบว่า สัก สิบกว่านาทีพอครับพี่วันนี้ครับ น้องต้องรีบไปดูพระนะพี่นะเดี๋ยวน้องต้องรีบไปดูพระครับพี่นี่หนู นะครับสวยนะพี่สวยชัดเจนเลยพี่ครับความคาบกูคาบเก่านี่ดูนี่ นี่ครับพี่คาบกูคาบเก่าเดิมๆเลยพี่นะครับผมรายการที่เจ็ดครับพี่รายการที่เจ็ดครับตรงนี้ <coughs> ต่อไปครับพี่รายการที่แปดครับ นะครับรายการที่แปดนี่ดูดิ นะครับพระสมเด็จวัดระฆังครับพี่ เนื้อหาหนึบนุ่มชัดเจนครับพี่ดูดิ อ่านี่ สมเด็จวัดระฆังครับพี่ดูเนื้อหาดิ นะครับซอกแขนลึกๆเลยพี่นะครับนี่ดูพื้นเนี่ยอ่าดูเนี่ย นี่ครับพี่ รายการที่แปดพี่รายการที่แปดครับ อ่านะครับผมจำเลขจำ อี พี ให้ดีนะพี่นะจำเลขจำ อี พี ให้ดีครับพี่ วันนี้ครับมาแบ่งปันนะพี่นะวันนี้มาแบ่งปันแล้ว นะครับผมกันในยามเย็นๆครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รายการที่เก้าพี่นี่ นะครับเนื้อหามีความแห้งความเก่าพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหามีความแห้งความเก่าเลยพี่นะครับเดิมเลยพี่ นะครับ รายการที่เก้านะพี่นะรายการที่เก้านะครับนี่ รายการนี้ครับพี่รายการที่เก้าส่องไปดูเลยพี่นะครับคาบเก่าคาบกุนี่ดูนี่ นะครับคาบเก่าคาบกุครับพี่เดิมๆเลยพี่นะครับดูนี่ นี่ครับพี่ <coughs> รายการที่เก้าครับ นะครับพิมพ์ลึกพิมพ์สวยนะพี่นะพิมพ์ลึกพิมพ์สวยนะครับความเก่าชัดเจนเลยพี่นะครับต่อไปรายการที่สิบพี่นี่ นะครับรายการที่สิบครับพี่เป็นพระนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่พิมพ์ที่ตาสามชายพี่องค์นี้นะครับสวยจัดเลย นะครับสวยจัดลำบึกเลยพี่นะครับนี่ นะครับเนี่ย นะสวยจัดลำบึกเลยพี่เดี๋ยวน้องปัดแป๊บนึง นะครับต้องบอกว่าสวยจัดลำบึกพี่นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์นี้พี่ดูนี่ นะครับเนื้อหาตามซอกตามเนี่ยดูนะพี่นะตามซอกตามอะไรนะพี่นะครับจะมีรอยยุบรอยย่นพี่ดูนี่ อ่าจะมีรอยยุบรอยย่นองค์นี้ครับลำบึกเลยพี่นะครับ พี่ท่านใดนะพี่นะได้ไปนี่นะครับดูนี่ และรูปลักษณะฐานนี่พี่สวยนะด้านหน้าเนี่ยรูปลักษณะเนี่ยพี่ นะครับแล้วดูเนื้อหามวลสารนี่พี่ดูดู นะครับรอยยุบรอยย่นตามซอกเนี่ยพี่ นี่ครับพี่ลองดูครับพี่นะเพื่อ นะครับถูกถูกใจรีบทักรีบโทรครับพี่รีบทักรีบโทรครับองค์นี้ครับพี่นี่จัดจ้านเลย นะครับจัดจ้านเลยรูปหล่อโบราณครับพี่หลวงพ่อเงินครับพิมพ์ที่ตานะครับวัดบางคลานสามชายพี่รายการที่สิบครับ <coughs> ต่อไปครับพี่ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดแล้วกันพี่อะนะครับรายการที่สิบเอ็ดพี่ นะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นองค์นี้ครับพี่นี่เนื้อหาเนี่ยออกสีขาวๆนี่พี่ สำหรับพี่ๆท่านใดนะพี่นะที่ชื่นชอบนะครับในชุดเบญจภาคีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมี ชุดเบญจภาคีนะครับมาแบ่งปันกันนะครับหลากหลายรายการ นะพี่นะสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขได้เลย นะครับผมนี่รายการที่สิบเอ็ดครับพี่ นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับพี่นี่ตรงนี้ครับ ต่อไปครับพี่รายการที่สิบสองครับ นะครับรายการที่สิบสองครับพี่เป็น นะครับนางพญาพี่องค์นี้มีสภาพแบบว่า นะครับผิวเปิดเปิดนะครับพี่นะด้านหน้าเนี่ยผิวเปิดเปิดดูดิ นะครับและ นะครับมีมีความมันๆนะพี่นะอ่าผิวด้านหน้าเนี่ยพี่นะครับมีความมันๆนะครับพี่ตามซอกนี่พี่นะครับดูดิ ความเก่าเนี่ยพี่นะครับตามซอกเนี่ยตามซอกร่องแขนนะพี่นะ ด้านหลังพี่ดูดิ นี่นะครับเนื้อหามวลสารนะพี่ดูดิ นะครับใบหูนี่ชัดเจนนะพี่นะรูปลักษณะสวยเลยพี่องค์นี้ นะครับรูปลักษณะสวยเลยพี่องค์นี้นะครับ เหรียญสองบาทพี่นะครับเจ้าก็เหรียญสองบาทนะ นี่ นะครับผมลองดูครับพี่นี่องค์นี้สวยจัดเลยพี่นะครับผม อ่า สวยจัดเลยพี่รายการที่สิบสองครับพี่คราบเก่านี่ดูเลย นะครับได้ไปนี่นะพี่นะ ลองดูครับพี่รายการที่สิบสองครับ <coughs> ต่อไปครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ นะครับรายการที่สิบสามครับเป็นองค์นี้พี่นะครับเป็นองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพี่ นะครับรายการที่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จพี่องค์นี้แตกลายงาสวยมาก นะครับแตกลายงาสวยนะครับเนื้อหาออกสีขาวๆครับพี่ นะครับเนื้อหาออกสีขาวๆแก่ปูนเปลือกหอยนะพี่นะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่นะครับส่องลงไปเนี่ยครับ นะครับจะมองเห็นเหมือนแบบว่า นะครับแข็ง นะพี่นะเนี่ยแต่ นะครับ ดูดิพี่นะครับ มันจะมีความแบบหนึบนุ่มนะพี่นะส่องไปเนี่ยนะครับพี่ นี่ครับพี่อ่าเม็ดดำเม็ดแดงครับพี่ทั่วองค์เลยพี่นะครับทั่วองค์พระเลยพี่นะครับผมรายการที่สิบสามครับ นะครับพี่รายการที่สิบสามครับองค์นี้ นะครับผมเนี่ย นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่เนาะนะครับผมเดี๋ยวน้องต้องรีบไปดูพระนะครับเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะพี่นัดนัดลูกค้าไว้นะครับหากพี่ๆสนใจรายการใดครับวันนี้ทั้งหมดสิบสามรายการนะครับติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลงให้ใหม่เนาะครับผม หากพูดผิดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ